อ่านแล้วรู้เลย วิกกี้พีมนยา ภูมิใจในตัวสามี เวียร์ ศุกลวัฒน์มากแค่ไหน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงของวงการบันเทิงไทยที่ได้ไปโลดแล่นโกอินเตอร์ถึงฮอลลีวูด เช่นเดียวกันสำหรับพระเอกซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์เจ้าบ่าวป้ายแดง ที่เพิ่งควงแขนภรรยานอกวงการวิกกี้พีมนยา ลั่นระฆังวิวากันไปหมาดๆท่ามกลางคำยินดีจากคนใกล้ชิดเพื่อนพ้องร่วมวงการและแฟนคลับทั้งประเทศ โดยล่าสุด ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า เวียร์ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพวิวในต่างประเทศที่ตรงโต๊ะมีป้ายวางไว้ว่าฮอลลีวูด ส่วนทางด้านภรรยาสาววิกกี้ได้โพสต์ภาพของสามีด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ถ่ายกับภาพบรรยากาศโดยรอบๆ และระบุแคปชั่นที่แปลเป็นไทยได้ว่า ถึงคู่ชีวิตของฉัน ฉันดีใจและภูมิใจในตัวคุณมากกับการเดินทางของคุณในฮอลลีวูดและฉันแน่ใจว่าคุณจะไปเขย่าโลก ครอบครัวของคุณ เพื่อน เอฟ ซี และฉันจะสนับสนุนคุณเสมอ คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุด ความสบายใจ และความสุขของเรา ฉันรักคุณ สามีที่รักของฉัน หลังจากนั้นหนุ่มเวียร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์หยอดคำหวานว่า คิดถึงคุณแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ